ก็อยากจะบอกตัวเองว่าแบบคือก่อนหน้านี้ผมก็อาจจะมี fail บ้างเพราะว่าแบบหมายถึงว่าเพราะว่า เรียนด้วยแบบว่าทำงานด้วยหลายๆอย่างครับหมายถึงว่ายอมรับว่าบางครั้งแอบจัดการบริหารจัดการเวลาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ ก็อยากบอกตัวเองว่าเก่งมากแล้วแบบว่าทำมาได้ถึงจุดนี้ก็รู้สึกว่าโอเคมัน มันอยู่ในจุดที่โอ้อย่างน้อยเราก็ควรจะภูมิใจว่าเราได้ผ่านอะไรมา แล้วมันมันก็มันก็โอเคอ่ะมันก็ต้องโอเคระดับหนึ่งแหละใช่แล้วเราก็ได้ทำมันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยเอออยากให้ภูมิใจในตัวเองครับคืออย่างบางทีกลับบ้านไปเหนื่อยก็แบบบอกตัวเองว่าแบบเออไม่เป็นไรนะเราแบบวันเนี้ยทำเต็มที่แล้วไม่ต้องแบบวันข้างหน้าเราไม่ต้องเสียใจแล้วอะไรเงี้ย
ผมไม่อยากพูดเลยอะ ผมเซนซิทีฟกับคำนี้มาก ผมไม่ค่อยได้บอกกับตัวเอง เก่งแล้วครับ
ใช่เก่งแล้วเก่งแล้ว
สวัสดีครับ ผมเชนณัชพลนะครับ
ก็สวัสดีเหมือนกันครับโอปอนะครับกิตภาธรครับก็วุ่นๆเนาะแบบว่าทั้งเดินสายโปรโมทแล้วก็แบบยังมีแอบถ่ายซีนที่แบบเป็น
ใช่ครับ
uncut อะไรอย่างงี้ให้แบบว่าแฟนคลับได้ติดตามนิดนึงครับใช่
ใช่ครับ ครับมีไปแบบอัดคอนเทนต์ challenge อะไรอย่างเงี้ยมาให้ทุกคนได้แบบร่วมสนุกกันด้วยครับ
ใช่ครับ
ของผมเองอ่ะคือก่อนหน้านี้ผมก็มีเคยเคยเล่นซีรีส์มา ผมรู้สึกว่าวายของของซีรีส์มันมันคนละเรื่องกัน รู้สึกว่าเหมือนเราได้ได้เจออะไรใหม่ๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่ที่แบบเฮ้ยเราชอบครับชอบไปเจออะไรใหม่ๆ บทตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นดีครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำผลงานให้แฟนคลับได้ออกมาแบบชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ส่วนตัวปอก็ยอมรับเขาว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะว่ามันมีทั้งแบบงานที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ยังต้องมีแบบเดินสายโปรโมทบางทีก็ยังมีแบบไปเข้ากองบ้างแล้วก็ยังปอก็ยังเรียนอยู่ด้วยครับตอนนี้ก็หนักพอสมควรเลยครับ จริงๆผมคิดว่านี่แหละครับชีวิตทั่วไปในชีวิตประจำวันนี่แหละครับคือสิ่งเล็กๆน้อยๆครับคือความสุขในชีวิตของผมคือการได้ทำงานได้เจอคนหรือแบบบางที
อืม
เราได้พูดคุยกับใครที่มีแง่มุมดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบว่า เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆใน ในชีวิตประจำวันของเราครับ ชีวิตกำลัง โอเคครับ หมายถึงว่าทุกอย่างกำลัง balance ไปได้ด้วยดี แบบว่าทั้งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังรู้สึกรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่โอเคแล้ว
ต้องบอกว่าปีปีสองปีมาเนี้ยผมได้เจอความสุขของตัวเองแบบเพิ่มมากขึ้นฮะอย่างเช่นการเลี้ยงเลี้ยงแมวแล้วก็การได้ทำแบบ เกี่ยวกับงานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับได้ไปแบบเวิร์กช็อปสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราชอบทำแบบนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเป็นปีที่อยากทำอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยครับผม วัยเด็กของผมอ่ะผมรู้สึกว่าเล่นเล่นไปตามภาษาเด็กเลยครับแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะอย่างอย่างเช่นตอนเนี้ยผมอ่ะก็ชอบอาร์ทอยใช่ไหมครับอย่างตอนเด็กๆอ่ะผมอ่ะมีของเล่นเยอะมากแต่ว่า ผมก็จะมีแบบพี่น้องอะไรเงี้ยพอผมโตขึ้นอ่ะ ในตอนเด็กๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราไม่ได้เล่นของเล่นแล้วเราให้น้องดีกว่าเราก็ให้ไปหมดเลยแล้วพอโตมาเรารู้สึกว่าเราคิดถึงของเล่นที่เราเคยให้ถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่ได้เล่นแล้วแต่เราอยากมีไว้เพื่อที่จะแบบชื่นชมมันผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนโตมาอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากเก็บอาร์ตทอยไม่เคยมีกรอบเลยครับคืออยากทำอะไรทำผมเลยรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมทำอ่ะผมเลยต้องคิดให้ดีเพราะว่าจะไม่มีกรอบที่แบบอาจอาจจะมีมีแบบบอกเป็นไกด์ว่าไอ้สิ่งนั้นมันไม่ดีนะแต่ถ้าคุณจะทำคุณต้องรับผล ที่คุณทำเขาจะไม่ได้บังคับเราครับเหมือนให้เราเลือกว่าอยากทำไหมล่ะตอนเด็กๆอะครับ ผมฝันเหมือนในในหนังครับที่แบบว่าที่มันจะมีแบบว่า เป็น ซี อี โอ ฮะที่แบบว่าเซ็นเอกสารแล้วก็ยื่นให้เซ็นแล้วก็ยื่นให้ผมผมอยากทำงั้นซึ่งตอนเด็กผมไม่รู้ว่าอาชีพเนี้ยเรียกว่าอะไรแต่ผมอยากทำแบบนี้ใช่ครับผมรู้สึกว่าผมอะความฝันเปลี่ยนไปตามอายุอย่างอย่างเช่นตอนที่กำลังจะเรียนจบผมก็เฮ้ยเราอยากเรียนคณะที่ที่เราไม่เก่งอย่างเช่นผมตอนนี้ผมเรียน มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยซึ่งตอนมมปลายอย่างเงี้ยผมแบบ ไม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยผมก็เลือกเรียนคณะที่ตัวเองแบบไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยก็ contrast กับตัวเองดีเหมือนแบบ challenge ตัวเองว่าจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ผ่านมาได้ครับผมรู้สึกว่าผม เลือกเรียนไปเพราะว่าอยากเก่งแค่นั้นเลยครับณณตอนนั้นตอนนั้นที่ผมเลือกเรียนเพราะว่ามันเหมือนมีอาเซียนเข้ามาอะไรเงี้ยเรื่องภาษามันสำคัญอะไรเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยเราต่อยอดตรงนี้ก็ได้อีกอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเรียนครับตอนนั้นผมคิดไม่ถึงเพราะว่าไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองอย่างอย่างเช่น ถ้าผมย้อนกลับไปได้ แล้วลองทำดูผมอาจจะเลือกเรียนสถาปัตย์อะไรเงี้ยที่เราอาจจะมีพื้นฐานการวาดรูปมาแล้วอะไรเงี้ยอาจจะต่อยอดซึ่งผมผมก็เคยแบบ ถามรุ่นพี่อะไรเงี้ยพี่ถ้าผมจบคณะนี้มาแล้วผมกลับไปเรียนสถาปัตย์ได้ไหมอะไรเงี้ยอยากก็มีคิดบ้างครับผมรู้สึกว่า ทั้งชีวิตเกิดมาแล้วก็อยากลองทำอะไรหลายๆอย่างดูฮะ
ชีวิตวัยเด็กผมเป็นเด็กซนครับ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ คือคุณแม่ก็ ที่บ้านครอบครัวไม่ได้จำกัดอะไรมากมาย คือส่วนมากก็จะให้ทำในสิ่งที่อยากทำครับ คือเขาก็จะถามว่าถามความต้องการเราเสมอว่าเออเนี่ยเราอยากทำอะไรเราอยากพัฒนา เป็นอยากพัฒนาในด้านไหนอะไรเงี้ยครับ เด็กๆผมอยากเป็นเดอะสตาร์ครับ
อืม
อยากเป็นนักร้องครับ แต่ว่าคือณตอนนั้นอ่ะผมก็รู้นะว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่แบบเหมือนแบบร้องยังไงก็เพี้ยนนะครับแบบเหมือนแบบคือคุณแม่ก็แบบเคยส่งไปทั้งเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็จะได้เป็นช่วงๆครับเรียนเรียนช่วงหนึ่งก็ดีแบบช่วงไหนที่แบบหยุดเรียนไปหรือแบบติดแบบว่าติดสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าเรียนก็จะเพี้ยนขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆคิดว่าที่บ้านค่อนข้าง open มากในการที่จะให้ผมเติบโตขึ้นมาใช่ครับ หลายๆอย่างก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะ ปล่อยให้ได้ตัดสินใจเองก็คือ อาจจะมีไกด์บ้างว่าโอเคไปในทิศทางนี้แบบนี้ดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแบบหรือแบบอาจจะมีแบบว่าคือคิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้จักตัวผมในช่วงในวัยเด็กครับน่าจะรู้จักดีกว่าตัวผมบางบางอย่างเขาก็อาจจะเหมือนแบบว่าเออมีแบบว่าแบบไกด์บ้างว่าแบบเออแบบนี้จะดีกับตัวลูกหรอแบบลูกจะเรียนไหวหรออะไรอย่างเงี้ยครับใช่อย่างเช่นแบบเด็กๆเคยอยากเป็นอยากเรียนสถาปัตย์ครับแต่ว่าคือผมเป็นคนที่ความอดทนต่ำมากแล้วก็วาดรูปไม่สวยเลยอะไรเงี้ยคุณแม่ก็แบบลูกจะเรียนไหวหรออะไรเงี้ยแต่แบบ ก็เลย มันมันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดนะครับแล้วก็แบบเหมือนทำให้ผมคิดว่าแบบเออก็ก็จริงๆนะแบบถ้าณวันนั้นถ้าผมเข้าสถาปัตย์จริงๆผมก็ น่าจะเรียนไม่ไหวอะไรประมาณนี้ใช่
สุดท้ายเราเลือกเรียนอะไร
ผมเลือกเรียนนิเทศครับจริงๆจริงๆคิดว่าตัวเองเป็นคนพื้นฐานที่แบบเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบสนุกอะครับทำอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่านิเทศเนี่ยตอนนั้นที่เลือกเลือกจะเข้าเรียนนิเทศเนี่ยพอคิดว่าแบบนิเทศนี้ต้องเป็นคณะที่สนุกแน่นอนแบบมีกิจกรรมใต้ถุนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะนิเทศจุฬานี้
ของผมอ่ะตอนตอนช่วงมต้นมปลายเงี้ยจะมีรุ่นพี่ที่ที่เขาไป cast งานอะไรเงี้ยอยู่แล้วครับแล้วเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยมีมีงานอันเนี้ยมาแบบดูแบบตรง character เลยลองไป cast ดูสิอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ได้ก็ค่อยว่าอะไรเงี้ยว่างก็ไป cast อะไรเงี้ยผมก็ตอนแรกๆคือไม่ไปเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่มั่นใจในตัวเองครับผมไม่ไม่ได้ขี้อายแต่ว่าไม่มั่นใจตัวเองเฉยว่าไปแล้วจะได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ ช่วงแรกก็ยังยังไม่ไปครับจน เริ่มแบบพูดเยอะขึ้นคนนี้มาพูดเนี่ยลองไปงานนี้ดูคนนู้นก็บอกลองไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเฮ้ยเอาวะดีกว่าแบบเราไม่ทำแล้วเรามานั่งเสียดายอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะลองไป cast ดูช่วงแรกก็ยังไม่ได้ครับมันเหมือนเราได้ประสบการณ์แต่เราก็พัฒนา skill ไปเรื่อยๆจนเราได้ซีรีส์เรื่องแรกครับอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราอยู่ในวงการวงการบันเทิงมา เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ชอบชอบในการแสดงในการ ฝึก skill การพูดอะไรเงี้ยได้ออกรายการอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าชอบครับถ่ายรูปถ่ายแบบ ตอนนั้นพูดก็ยังไม่เก่ง เป็นคนเงียบๆไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างคือแบบ ศูนย์ไม่น่าจะแบบมาทางนี้ได้ แต่ว่าพอเราเปิดใจแล้วเราเห็นคนอื่นที่เขาได้ทำอ่ะผมรู้สึกว่าก็เก็บเกี่ยวมาลองทำแบบนี้ มันเริ่มจากการลองเลยครับผม แล้วก็พบว่าเราก็ทำได้นี่ของผมข้าม ได้มาก็คือซีรีส์เรื่องแรกเลยครับผมไม่ไม่เคยได้โฆษณาตอนนั้นนะครับ ของผมน่าจะมันห้าหกครั้งครับ แต่ว่า นานๆทีไป cast อะครับ แบบว่าอย่างเช่น สองสาม เดือนไป cast ทีนึง ลองไป cast ตอนที่ตัวเองแบบว่าง พอดีอะไรเงี้ยครับ ทุกเรื่องที่ผมได้มักจะผมจะมีความคิดที่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะ cast ผมจะไม่เอาแล้ว แล้วผมก็ได้อ่ะได้เรื่องแรกไปปุ๊บผมก็เว้นระยะมา สองสาม ปี ผมก็อ่ะ ลองลอง cast วาด cast อีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็ตั้งใจว่าถ้าอายุมั่นขวัญยืน ยังไม่ได้อีกผมก็คงแบบ ไปทำอย่างอื่นแหละ ดันว่าได้พอดีผมก็พอทุกครั้งที่ได้ผมรู้สึกว่าผมได้โอกาสที่แบบใหญ่มากๆทำให้ผมมาอยากแบบมาเต็มที่อีกสักครั้งอะไรเงี้ย
เรื่องราวการเข้าสู่วงการของผมคือจริงๆก่อนหน้านี้ผมเป็นโมเดลมาก่อนนะครับใช่แล้วก็คือตอนนั้นก็คือ ไม่ได้ตั้งใจจะไป cast แต่ว่ามีเพื่อนเหมือนมีเอเจนซี่หนึ่งเนี่ยเปิดรับสมัครแล้วเพื่อนผมก็แบบ เอออยากไป cast แล้วก็ชวนผมไปสรุปก็คือโอเคผมก็ดันได้แล้วก็แบบอ่ะก็ลองดูก็ได้เพราะว่ามันก็แค่แบบงานโมเดลอะไรเงี้ยครับแบบรับเป็น job เป็นแบบหมายถึงว่า เป็น job by job ไปแล้วก็ อาจจะไม่ได้กระทบกับการเรียนอะไรมากตอนนั้นก็โอเคได้ครับลองทำดูแล้วก็พอดีว่า บังเอิญว่าเป็นช่วงหมดสัญญากับเอเจนซี่โมเดลครับแล้วก็เป็นช่วงที่แบบผมฝึกงานอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆมีโอกาสได้เจอกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วผู้ใหญ่ก็เลย offer บทนี้มาให้ว่าแบบเออลองไป ลองเล่นดูไหมลองแบบอ่านบทดูก่อนไหม ก็รู้สึกว่าเออน่ารักจังหล่อจังอะไรอย่างงี้ใช่ครับแต่ก็มีมี ความรู้สึกหลักๆเลยคือรู้สึกเกรงมากกว่าครับไม่รู้ว่าจะเข้าหาพี่เขายังไงครับใช่ใช่ครับเพราะถามพี่เขาไม่ตอบครับไม่แบบหมายถึงไม่ยอมบอกว่าแบบพี่เขาบอกเออเนี่ยไปลุ้นเอาเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
แอบส่องมารู้สึกว่าเขา เป็น look โมเดลมาเลยครับ ตัวสูงมาเลยครับรู้สึกว่าโอเคครับที่ดีใจที่ได้ได้ทำงานร่วมกันครับ first คำแรกที่อยู่ในหัวคือตัวสูงครับ ตัวสูงจัง ผมก็คิดผมต้องใส่แบบว่าเสริมส้นคู่ไหมเนี่ยล้อเล่นครับ แต่แต่น้องมาเป็น feel โอป้าเลยครับ ใช่ฮะ
โหยวันแรกไม่ได้คุยกันเลยนะครับใช่ไหม
วันวันแรกจะเป็นวันที่เหมือนเราแบบมามามาพูดกันว่าแบบว่าเฮ้ยแบบ
ไปดูคอนเสิร์ต
Nice to meet you นะอะไรที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบเออนี่แบบยินดีที่รู้จักนะปอนี่โอปอนะครับนี่พี่เชนนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเดี๋ยวไว้เดี๋ยวทำงานด้วยกันแล้วก็คือแบบวันนั้นไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
เอออะไรเป็น feel อย่างนั้นเลยครับ
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยไม่ได้คุยอะไรแบบเกรงมากคือปอก็ไปยืนกับพี่แบบพี่ทีมงานอีกคนนึงแบบว่าพี่เชนเขาก็แบบยืนคุยกับพี่แชมป์คือแบบเกรงมากจริงๆแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านครับจบคอนเสิร์ตไม่มีอะไร
เหมือนกำลังแบบว่าดูศึกษาพฤติกรรม
ใช่ครับ
ว่าอีกคนนึงเป็นยังไงนะจะเข้าหาแบบวิธีไหนดีอะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นมากกว่าครับ
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนละลายละลายพฤติกรรมกันยังไง
ตอนตอนอยู่ในกองเลยครับผมเพราะว่าตอนอยู่ในกองเราก็แบบเริ่มต่อบทด้วยการเริ่มแบบได้รู้จัก กันมากขึ้นอะไรเงี้ยได้มีเวลาใช้ร่วมกันมากขึ้นครับผม
ใช่ครับ
เราก็จะมีการเวิร์กช็อปก่อนในในเรื่องของซีรีส์แล้วก็มีไปเรียนการแสดงเพิ่มอะไรเงี้ยครับซึ่งทางค่ายของของพวกเราก็แบบส่งไปของเราทั้งคู่เลยใช่ครับผมก็ เป็นเหมือนแบบได้แบบ ความรู้ใหม่ๆว่าซีรีส์เรื่องนี้เราจะต้องใช้แบบการ comedy นะโรแมนติกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็สนุกดีฮะเหมือนแบบ เริ่มคลาสใหม่ <laughs> ด้วยกันเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะ เรียนแบบฝั่งดราม่ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างเรื่องนี้ใช้ comedy ก็เริ่มจากศูนย์เลย
ก็ดีครับตอนแต่ตอนนั้นก็ยังรู้สึกเกรงๆอยู่ครับพยายามชวนเขาแบบพี่เชนเลิกเรียนไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ไม่ฮะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าหนักหนาของผมมากเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบเรียนเยอะด้วยแล้วก็
อ่า
การแสดงด้วยบทด้วยที่ที่แบบว่าเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็แบบว่าไม่ไม่ได้ไปส่งเอ้ยไม่ได้
ไปทานข้าวด้วย
ไปไปทานข้าวด้วยแต่ว่า
ก็กลับบ้านไปดูแมวแต่ก็กลับบ้านไปดูแมว
มีไปส่ง มีไปส่งบ้าง
<laughs> ละเล่นละเล่นแซวแซว
คุณโหผมก็มีแบบไปชดใช้ด้วยวิธีอื่นสิตอนตอนช่วงช่วงแรกๆก็ก็ยอมรับว่ามีมีเก่งบ้างครับมีแบบว่าเอ๊ะเราเราจะผ่านไปได้ยังไงแต่ทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำไปแล้วจริงๆอะผมรู้สึกว่า
เข้าใจเข้าใจ
เราจะพบเวที่เราแบบ ทำได้ด้วยกันเองแล้วก็ เราสนิทขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมอย่างเช่นคิวออกกองหรือว่ามาสัมภาษณ์รายการหรือว่าการไปเจอกันที่บริษัทฟีลกู๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบได้นั่งคุยกันมากขึ้นสนิทมากขึ้นกล้าเล่นด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือเหมือนยิ่งรู้จักกันยิ่งได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะครับว่าแบบเออเขาชอบแบบนี้นะเราชอบแบบนี้ได้ได้ได้ศึกษาพฤติกรรมกันมากขึ้นครับใช่
อืม เผยตัวตนที่แท้จริงออกมา
ใช่ตัวตนที่แท้จริง
คือผมรู้เวที่ผมจะจะเข้าหาแล้วคือพูดเรื่องกินครับ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องกิน
เรื่องกิน
เรื่องกินนี่คือแบบว่าตาเป็นประกาย
ของกินนะครับ
เย็นนี้ลิกินอะไรกันดี
อะไรประมาณนี้ครับแบบว่า
แบบ
ก็ส่วนตัวปอคิดว่าวิธีที่เข้าหาพี่เชนก็จริงๆพี่เชนเป็นคนที่แบบชอบเล่นมุกตลกนะแบบว่าจริงๆเห็นเขาอย่างนี้เขาเป็นคนแบบเฮฮามากนะครับชอบแบบสมมุติว่าถ้าเราแบบไปเข้าไปเล่นมุกอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเขา ตอบรับได้ทุกมุกอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบวิธีการเขาเขาสามารถตอบกลับเราได้แบบเป็นเพื่อนเล่นให้เราได้อะไรเงี้ยใช่สนุกดีครับ
อืม อืม ตอนที่แบบว่าไปส่งน้องอะเพราะว่าเราก็นั่งรถด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็แบบ
ใช่ครับ ทางกลับบ้านทางกลับบ้าน
ตอนตอนนั้นวันนั้นมันเป็นวันที่เปิดเพลงไม่ติดในรถพอดีก็เลยต้อง
ใช่
ชวนคุยปะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรกันอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ก็มีคุยบ้างเนาะแบบว่าแบบว่า
ใช่ คุยว่าเราแบบเป็นอย่างนี้ได้ไงคือก็เป็น feel แบบคุยเรื่องส่วนตัวไปเลย
ใช่ครับเรื่องส่วนตัว
ส่วนตัว
ของคนอื่น <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยแหละ
อ่า มันก็แน่นอนนะครับมันก็
ก็ก็ก็มีบ้างครับ
พอสมควรนะครับหมายถึงว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่บางครั้งเราต้องแบบตักเตือนกันบ้างใช่ครับแต่มันก็ธรรมดาครับเพราะว่าเรา เราต่างคนต่างมานะครับแล้วก็แบบว่าเราต้องมาทำงานร่วมกันก็ต้องมา
มา
ปรับพื้นฐานแล้วก็ทำความเข้าใจกันใหม่นะฮะ
ใช่ ของผมอะก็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 พูดเลย ก็พูดว่าแบบว่าเอ้ย อันนี้หรอจะดีหรออะไรอย่างเงี้ยเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
ใช่ครับคือเพราะว่าของปอก็จะเป็นวิธีการเดียวกันก็คือจะพูดตรงๆเหมือนกันว่าแบบเออปอว่าแบบนี้ดีกว่านะหรือแบบเราทำแบบนี้กันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเสนอแนะใช่
สลับกันครับสลับกัน
สลับกันยอมเนาะ
ยอมง่ายสุดเดี๋ยวตีกัน
แบบ รอบที่แล้วพี่เชนยอมรอบนี้ปอยอมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่ลงตัว
ก็คือสลับกันบ้างเอ
<laughs>
อยอมในทิศทางในเวของคุณกันได้
ก็ไม่ครับจริงๆก็รู้สึกว่าอะไรที่มัน reasonable มากกว่าก็จะก็จะ
อืม
ไปในทิศทางนั้นมากกว่าครับใช้ความคิดของใครที่ reasonable มากกว่า
ผมรับบทเป็นพันนะฮะซึ่งเป็น แวมไพร์หนุ่ม <laughs> ที่อายุจะพันปีแล้ว ใช่ฮะก็ก็บทนี้ตัวละครนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ผ่านอะไรมาเยอะจนจนไม่อยาก ที่จะมีปฏิสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์กับใครแล้วเพราะว่ามันเบื่ออะไรเงี้ยแล้วก็ ในประเทศไทยมันเหมือน แวมไพร์ใน สองพันยี่สิบสี่ ครับซึ่งทุกคนไม่เชื่ออยู่แล้วว่าประเทศหรือบนโลกนี้จะมีแวมไพร์ ซึ่ง แวมไพร์พันเนี่ย ก็ต้อง survival ให้ได้ในการที่จะแบบ เนียนๆไปกับผู้คนครับผมรู้สึกว่าผมเจอตัวละครเนี้ยเรื่อยๆเลย ตอนแรกผมผมก็ตีไว้อีกแบบหนึ่งพอได้อ่านบท ภาพในหัวของผมอะถ้าบอกว่าแวมไพร์ผมรู้สึกว่าต้องนิ่งต้องขรึมต้องแบบโหปลีกวิเวกอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ ลองมาคุยกับพี่แชมป์จริงๆก็คือแทบจะเหมือนคนปกติเลยครับแต่มันก็จะมีมุมเล็กๆที่ เป็นเส้นกั้นว่าเราจะรู้ทันทีว่าคนเนี้ย ไม่ใช่คนปกติ มันก็เลยมีความยากว่าผมจะเล่นยังไงดีนะให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ปรึกษาอยู่สักพักเลยครับผมแล้วก็ในระหว่างที่มาเล่นมาออกกองมันก็จะแบบตอนที่เราซ้อม dialogue อยู่ที่บ้านอ่ะเราก็รู้สึกอีก feel นึงแต่พอมาอยู่หน้ากล้องมาเจอ โยจริงๆมาเจอสิ่งรอบข้างสถานการณ์จริงๆมันก็ทำให้บทพันอ่ะ มีความคิดอีกแบบนึงครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการแชร์กันครับบางทีผมเล่นไปแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ทำไมตัวละครนี้มันรู้สึกแบบนี้ไหมครับพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่พี่รู้สึกเหมือนผมไหมหรือว่าอยากให้ตัวละครนี้มันรู้สึกอะไรเพิ่มไหมครับหรือ backstory ของตัวละครนี้มัน ทำไมมันถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยผม ถ้าผมรู้สึกสงสัยผมค่อนข้างที่จะถามเลยเพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ซีนนั้นอะผมเล่นยากว่าแบบเราทำทำไมอะไรเงี้ยฮะ ใช่ครับ
ผมก็รับบทเป็นโยนะครับ ส่วนตัวละครโยเนี่ยคิดว่าเป็นตัวละครที่มี มีจุดที่คล้ายกับตัว character ของโอปอมาก ใช่ เพราะว่าจริงๆอ่ะปอเป็นโยเป็น นักศึกษานิเทศปีสี่เหมือนกัน แล้วก็โยก็เป็นคนที่แบบเหมือนมีความแบบ สนุกแบบชอบค้นหาแบบ อะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ โยก็ได้มาเจอกับพันนะครับ แล้วก็ได้มาอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้โยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวฮะ แล้วเขาก็เจอแบบไปปิ๊งกับพันแล้วคิดว่าแบบเขาเนี่ยเป็นบุคคลต้องสงสัยนะ เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยแบบโอเค ย้ายเข้าไปอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับเขาเลย เพื่อที่จะไปตามสืบชีวิตเขา ซึ่งผมรู้สึกว่าจุดนี้แหละที่แบบเออโยเป็นคนที่แบบกล้าทำอะไรดีอะไรประมาณนี้ดีนะรู้สึกว่าเออนี่แหละ เป็นความที่แบบคิดว่าอันนี้คือจุดที่คล้ายกับ character ของตัวผมใช่ แล้วก็ จริงๆก็ โยก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบ เหมือนพยายามแบบ ตอนแรกก็เหมือนพยายามแบบว่าพยายามโยงให้พันเนี่ยกลายมาแบบ ตรงกับความคิดของตัวเองให้ได้ว่าเออเนี่ยเขาอะเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวจริงๆหรือเปล่าใช่แต่ว่าแบบพอเหมือนแบบพอได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆได้เปิดใจกันไปเรื่อยๆก็แบบโอเคเหมือนเขาก็เริ่มบอกความจริงกับเราด้วยแหละว่าเขาเนี่ยคือแบบแวมไพร์นะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็เริ่มแบบเปิดใจแล้วก็เหมือนแบบเริ่มแบบ คลายความสงสัยในจุดนั้น ใช่ครับ พอสมควรครับ คือกลายมันกลายเป็นว่า โยจะเหมือนเป็นคนที่มี energy ตลอดเวลาครับแบบโอ๊ยพูดมากดีใจ happy ตลอดเวลาแต่กลายเป็นว่าแบบคือชีวิตของเราอะครับบางทีแบบผมแบบโอ๊ยไปเรียนมาแล้วไปกองต่อเลยครับเหนื่อยมากเลยแต่แบบก็ต้องพยายามแบบ boost แล้วก็แบบว่า พยายามปรับระดับพลังงานในชีวิตให้แบบอยู่อยู่ในแบบระดับเดียวกับโยใช่ครับ
ผมรู้สึกว่า ยากนะครับในเรื่องของเอ่อ dialogue คำพูดอะไรเงี้ยซึ่งพันจะค่อนข้างใช้คำศัพท์ที่ค่อนข้างโบราณครับแบบถามว่าแบบ ท่านจะไปแล้วหรืออะไรเงี้ยท่านแจ้งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ผมไม่ ไม่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแล้วก็ต้องพูดสิ่งนั้นให้มันเข้าปากซึ่งแบบว่า ยากผมผมมองว่ายากแล้ว ผมก็คิดอีกว่าจะพูดยังไงให้มันดูแบบไม่แข็งให้มันเป็นตัวละครนี้จริงๆอะไรเงี้ย สำหรับผมผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ยากสุดครับ
เอาเอาจริงๆส่วนตัวปอซีนที่รู้สึกว่ามันยากจริงๆเลยครับคือซีนที่ต้องพูดช้าๆครับเพราะปกติปอเป็นคนแบบเหมือนแบบพูดเร็วมากเลยครับแบบ ปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีซีนหนึ่งต้องพูดคำว่าต้มเลือดหมูช้าๆอย่างเงี้ยครับแล้วกลายเป็นว่าแบบพอพูดไม่ได้สักทีครับแบบสี่สิบนาทีแบบพี่ช้างพยายามบอกเนี่ยพูดแบบนี้สิไหนลองทำแบบลองทำปากแบบนี้สิแบบแบบเสนอแนวทางมีแนวทางให้หลายวิธีมากแต่แบบปอก็พูดไม่ได้สักทีครับแล้วแบบตอนนั้นก็กลายเป็นว่า ปอก็กดดันตัวเองไปด้วยว่าแบบทำไมเราถึงพูดไม่ได้สักทีนะถ้าทำง่ายๆแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ายากครับวันนั้นกลับไปก็คือแบบ ต้องแบบขอคำแนะนำจากพี่เชนขอคำแนะนำพี่แชมป์ว่าเออผมแบบพัฒนาปรับปรุงแบบวิธีการพูดของตัวเองยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
กี่เทคเข้าไปเลย
อืมน่าจะเกินน่าจะเกินสิบอะครับแบบเจ็ดแปดแบบเนาะแบบสิบเอ็ดสิบสอง take อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
แค่คำเดียวต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูช้าๆครับใช่
แต่ว่ามันมี dialogue ก่อนหน้านั้นครับ
เออ
ใช่ครับ
ที่ได้ถ่ายมาก็จะเป็นซีนแบบอ่าซีเรียสอะไรเงี้ยครับผมที่ต้องแบบว่าใช้ อารมณ์นิดนึงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันยากกว่าที่ตอนเวลาเราไป cast อย่างสมมติว่าถ้าเราไป cast ตอนที่ดราม่าหรือว่าซีเรียสอะคือมันไม่มีใครมานั่งจับ continue เราไงครับเราเล่นรอบเดียวแล้วเราจบใช่ไหมครับแต่ว่าพอตอนที่เราได้เล่นจริงๆอะคือแปลว่าเราต้องเล่นแบบนั้นหลายๆรอบเพื่อให้เขาเปลี่ยนมุมผมก็จะมาคิดว่าแบบเหมือนหัวของผมอาจจะคิดไปเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเล่นไปขนาดนั้นแล้วเราไปทำนู่นทำนี่มันจะ continue ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมคิดไปเองแล้วมัน ออกหน้าว่าเราเครียดเนี้ยผมก็เลยต้องแบบไปบูตตัวเองว่าโอเค relax relax นะเราต้องทำให้ได้นะเราอย่าไปคิดเยอะขนาดนั้นทำเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายากสำหรับผม
ก็มีพอสมควรเนาะแต่ว่า คือเท่าจากที่เราได้ถ่ายมามันจะ มีในซีนท้ายๆมากกว่าเนาะมันจะอยู่ใน part หลังของเรื่องครับซึ่งแบบที่เขาแบบจีบกันแบบหวานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ตื่นเต้นนะครับสำหรับผมแบบว่า
ก็
ผมก็ไม่เคยเล่น love scene มา แต่ว่าที่ผ่านมาจูบยังไม่มีเลย ใช่ครับแต่
ผมเอง
ใช่ครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นด้วยกันทั้งคู่แบบ คือถ้าได้มาดูเรื่องเนี้ยมันจะเป็น จูบแรก love scene แรกของพวกเราทั้งสองคนแน่นอน
ใช่ครับ first kiss
อยู่ที่ทุกคนตีความหมายแล้วกันเอางี้ดีกว่าครับ
เพราะว่าพี่ ให้พี่เชนตอบเพราะว่าพี่เชนเป็นคนถอดอุ้ย spoil ได้หรือเปล่ามันมันคือการ spoil หรือเปล่า
โอ้ยผมว่าถึงระดับนั้นแล้วเดี๋ยว
เขารู้กันหมดละ
ทุก ทุกคนต้องต้องต้องดูว่ามันถึงขั้นนั้นไหมอะไรอย่างงี้ครับผมผมเขินอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ไม่ไม่เคยถ่ายแบบนี้เลย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ทำยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
แล้วทำยังไงครับเวลาเขิน หนึ่งสองสามเลยกล้องมาเลย
เก็บอาการผมผมเก็บอาการตอนอยู่ในซีนถ้าผมเขินนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันแตกตื่นพากันเขินไม่ได้
เออ
เราเขินไหมลูก
ผมก็ ก็มีเขินบ้างครับแต่ว่าแบบมันก็ เราก็แบบ ชอบเขาอยู่แล้วไงหมายถึงว่าแบบเออเราก็แบบ
ในในตัวละคร
ใช่ในตัวละครเราก็พยายามแบบว่าณตอนนั้นเราคิดว่าเราเป็นโยเราก็ต้องพยายามแบบ คือด้วยตัวตัวละครโยมันต้องเขินอยู่แล้วนะครับเราก็เราก็เลยพยายามคิดว่าโอเคมันมันต้องเขินให้ได้ระดับนี้นะมันต้องเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยใช่ก็เลยอาจจะแบบบางทีอาจจะมีแบบประกอบกับความเขินจริงๆของตัวเองไปด้วย
อืม อืม
แยกไม่ออกแล้วอย่างเงี้ย
ยังไม่ออก
แรกๆมีบ้างครับเพราะว่ามันใหม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ต้องถอดยังไง
ควรทำยังไง
จะกอดยังไง
อืม
เออ
ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย จะมีการแบบว่าไปยืน standby ว่าเดี๋ยวจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยมีมีบีฟก่อนอยู่แล้วครับผม ใช่ครับแต่แต่ด้วยความที่ vibe ของซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้แบบว่า ฉูดฉาดขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมว่ามันพอเป็นน่ารักกรุบกริบที่ทำให้ทุกคนแบบฟินจิกหมอนแน่นอนครับ ประมาณนั้นมากกว่าครับ เฮ้ยจริงๆจริงๆมันถ้าใช้คำว่าฟินจิกหมอนผมรู้สึกว่ามันมีมาตั้งแต่แรกเลยเนาะมีมาตั้งแต่แรกแทบจะทุก อี พี ให้ทุกคนได้แบบเฮ้ย อย่างนี้เลย ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่ามันจุใจแน่นอนครับ
แต่อาจจะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆที่แบบอัดแล้วก็มีบางทีเซอร์ไพรส์คนดูว่าแบบไม่คิดว่าจะมีอยู่ๆก็ตัดมาเลย
ใช่ <laughs>
พูด spoil ได้เลยครับว่ามีครับผม มีดราม่ามีอะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าแวมไพร์พันเขา จะร่างสลายหายไปตอน หนึ่งพัน ปีครับผมดังนั้นแปลว่า เรื่องเวลามันมีส่วน ของความรักของตัวละครเราสองคนแล้วก็ เผ่าพันธุ์ของแวมไพร์กับมนุษย์ที่มันจะต้องหาจุดกึ่งกลางที่จะต้องอยู่ด้วยกันครับผมก็ทำให้เราต้องแบบ มันจะผ่านไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็มีครับจริงๆดราม่าของพี่เชนก็คือดราม่าของปอนี่แหละใช่
ของเราใช่
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบว่า เรื่องของเราทั้งสองคนเนาะแล้วก็
เป็นคนสำคัญแหละ
แล้วก็รับรองว่าใน episode ที่กำลังจะถึงนี้ใน อีก อึดใจหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันจะเข้มข้นแล้วก็มีดราม่าให้รับชมแน่นอนครับผมว่ามันสนุกนะ
มันมัน
มันทำให้เราได้แบบหัวเราะไปเรื่อยๆเนาะกับกับกับซีนเนี้ยคือหมายถึงว่าพอเราอ่านบทเราก็ขำไปด้วย
ใช่ ใช่ แต่ผมรู้สึกว่าพี่แชมป์ร้าย พี่แชมป์อ่ะปล่อยให้เราดูแบบมีความสุข happy ใน อี พี แรกที่เหมือนให้คนดูตายใจว่าเฮ้ยที่เรื่องนี้มัน feel ดีจังเลยมีแต่ความ comedy เดี๋ยวคอยดูนะครับครึ่งเรื่องคุณได้แบบว่า ปวดตับแน่นอน ตับแตก ใช่ครับนี่คือความเซอร์ไพรส์ของพี่แชมป์ ก็จะมีเรื่องของเป้าหมายในชีวิตครับอย่างเช่น สะท้อนความคิดของแวมไพร์พันธุ์ที่แบบว่าจริงๆแล้วเขาเบื่อโลกโลกนี้มาค่อนข้าง ในระดับหนึ่งแต่วันหนึ่งเขามาเจอคนหนึ่งที่เขาอยากมีโกในชีวิตลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันจะสำเร็จไหมแต่ลองทำดูก่อนอะไรเงี้ยฮะ ก็อาจจะเป็นจุดนั้นครับ
ก็ส่วนตัวปอสำหรับตัวโยด้วยนะครับคือโยจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างแบบสดใสมากมองโลกในแง่ดีมากครับคือ หลายๆครั้งในชีวิตเนี่ยเราอาจจะแบบมองข้ามพอยเล็กๆอย่างเช่นแบบการมองโลกในแง่ดีแบบซึ่งพอผมได้เข้ามา ใช้ได้เข้ามาเล่นบทบาทโยเนี่ยมันทำให้แบบหลายๆครั้งผมได้เรียนรู้จากโยเลยนะว่าแบบเออบางทีถ้าเราคิดแบบนี้คือแบบ เราอาจจะแบบ สบายใจขึ้นสุขใจขึ้นแล้วก็แบบว่าทุกข์ใจน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อยากฝากซีรีส์อายุมั่นขวัญยืน one thousand Years Old นะครับผมไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกๆคนนะฮะคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้อาจจะมอบความสุขหรือความความสนุก entertain ให้ทุกคนได้ happy ในทุกๆวันพุธได้นะครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับก็ผมพี่เชนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่เนาะทำการบ้านอย่างเต็มที่เพื่อให้ซีรีส์นี้เรื่องนี้ออกมาดีครับคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มในทุกวันพุธครับสี่ทุ่มสี่สิบห้าแน่นอนครับทางช่องสามนะครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่ดูไม่ทันสดนะฮะก็สามารถดูได้ที่ วี ที วี นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ